มาเล่นที่ 1440p กัน ทดสอบความเสถียรและการทำงานของบอร์ดและ CPU 1440p 144 Hz เช่นเคย กราฟิกเป็น Very High เลย อันนี้นะ ปรับ Very High เลย CPU เป็น 6 core นะครับ RYZEN 5 3600 ไม่มี Integrate Graphic บนตัวนะครับ ต้องเสียบการ์ดจอเท่านั้น หันซ้าย หันขวาดูกัน ให้เราไปไหน ไปนี่เหรอ โคตรไกลเลย อ่ะ ไปก็ไป ชึบ เอ้ย ไม่ไกลมากเดี๋ยว 900 เมตร
กิ้งกล่องยังไปไหนหมด
900 เมตร เอ้า เจอศัตรู นี่อ่ะหนึ่งตัวก่อน เฮ้ย
She's in my sights!
เฮ้ย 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 900 เมตร 700 เมตร อุ้ยเกือบตก 600 เมตรครับ เฮ้ย ไหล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  ภาพอย่างสวยอะ very high อะ ดูดิ งามแท้ ที่ 600 เมตร 500 เมตร ไปยังไงให้มันไวๆ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย ต้องขึ้นตรงนี้เหรอ โหนไปได้ไหม ไม่น่าได้ กดอะไรลงอ่ะ เอ้ย โอ้ พยายามจะไป อ๋อ อา เออ ไหลไป มาดิ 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 ไปครับ ไหลไปครับ เฮ้ย ไป 400 เมตร R ได้นี่หว่า เมื่อกี้ R ได้ ไปดิ ไป นี่มันสไปเดอร์แมนหรือเปล่าหรือ assassin โอ้โห MAINBOARD flash BIOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้แล้วนะครับ เรียบร้อย เราคัดสรรสินค้าที่ดีเท่านั้น คัดสรรแต่สินค้าดีๆมา สู่เว็บไซต์นะครับ ผ่านการ QC จากการ test ของกระผม ไหลไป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  ไหลไป 400 เมตร ไป ไป ไปดิ อุ้ยมันก็ไกลนะเนี่ย มันไม่ใช่ใกล้ๆเนี่ย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยไต โอ้ยไกลนะเว้ย300 กว่าเมตร จะถึงยังเนี่ย ไปเร็ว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 เฮ้ยทำไมมันไกลขึ้นวะ400 เมตร มาอันเดียวกันไหม ชิบ ปึ๊บไป เออ เออ ไป อันเดอร์มาร์ค ไปเลย เฮ้ยทำไมมันไกลขึ้นออกไปอีกอะ รถไฟเหรอ รถไฟมันหนีเหรอ อ๋อรถไฟมันเคลื่อนที่ใช่ไหม โอ้ตายห่า ใครจะไปทันวะ เฮ้ยมันต้องไปอ้อมแล้วล่ะ มันไปฝั่งนู้นใช่ไหม <laughs> ไล่ตามสิ่งที่เคลื่อนที่ได้นี่แม่ง มันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันไกลเกินอ่ะมันไกลไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย มันจะต้องวิ่งไปตามรางตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตรงนี้ดิ เราต้องเฉียงไป ไปลัดไปรอด้านหน้า ก็วิ่งทางนี้แทน ไปดักรถไฟที่ข้างหน้า มาเดวิ่งมาเดไปดักรอข้างหน้า อย่างนี้ได้ วิ่งมาวิ่งมารถไฟวิ่งมา วิ่งมา ต้องมาบรรจบกันเหรอวะ มาบรรจบกันเหรอวะ ใช่ไหม นี่ไง400กว่าละ เราต้องมาบรรจบกันตรงนี้แหละ เราคิดถูกไหมฮะ ถ้าเราคิดถูกเราก็จะพอดีกับรถไฟนะครับ ถ้าเราคิดผิดก็อดแดก ชึกชึกชักชึกชึกกระชักชึกกระชัก ชึกชึกชักชัก ไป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  ไป300แล้ว300กว่า ไปเลย350กว่า320กว่า เมตร นั่นไงรางรถไฟ เอาแย่ละ200กว่าเมตร เฮ้ยเอาว่ะ เอาเว้ย200เมตร เฮ้ยรถไฟ อุ้ยเวแล้วแม่งไม่มีทางไป โอ้ยไม่ทันนะเนี่ย รถไฟอยู่นู่นน่ะ ทันปะวะ โอ้ยเร็ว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  อ้าว ตัน อ้าวลงไม่ได้ตัน อ้ายรถไฟไปแล้ว ออกบั๊กอีกเวรละติดบั๊ก เฮ้ยติดบั๊กอ่ะ โอ้คุณผู้สร้าง โอ้ยบังคับให้ผมไปทางนี้เหรอ มันต้องจอดว่ะชานชาลามันต้องจอดลงที่ชานชาลา เฮ้ยมันจอดมันจอด มันจอด กัปตัน navigate เฮ้ย I give to throw body โยนศพลงในพวกเขาลงในแม่น้ำเหรอ ไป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 เร็วเร็วเร็ว100 กว่าเมตร โอ้ยมันจะหนีแล้ว เร็ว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  ไปเลย เฮ้ยขึ้นยังไงอะ รถไฟมันจะออกปะเนี่ย คลิปไล่ตามรถไฟ เออ เออเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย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 เร็ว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  ทันแล้ว ลงกดอะไรลง อ้าวนี่มันรถไฟเรานี่ไอ้ห่าตามตั้งนานรถไฟตัวเอง โอ้โหอะไรเนี่ย ใช่ปะ ให้เรามาทำอะไร โอ้เหนื่อย รถไฟกับพวกเราเองวิ่งตั้งนานอะไรกัน เสถียรครับพอร์ตต่างๆใช้งานได้ดี M.2 NVMe ดี
We may have not found a piece of Eden,
ช่อง SATA ดี
but this material is invaluable. Look.
ฟังนะ
It says the London assassins had found a shroud.
มันหมายถึง นินจาในลอนดอนที่จะ ถูกค้นพบ
The Shroud of Eden is supposed to heal even the gravest injury. If the assassins had found something like this, surely Father would have known.
บางอย่าง ที่ทำให้
There must be something we're missing.
เร็วชิบเป๋ง
Something only we can see.
บางอย่างเป็นสิ่งที่เราสามารถเห็น
These look like directions. Are you coming?
อะไรวะ คุณจะมาไหม
Fieldwork is not really my speciality.
We found a clue to a precursor object. Don't you want to follow it?
เราพบ
Put that way, one can hardly refuse.
ออบเจกต์ แล้วแต่คุณจะไม่ ตามมันเหรอ ไปไหนอ่ะ ไป 500 กว่าเมตร
Atta girl.
ไปเลยกุบกับกุบกับกุบกับกุบ กับ
Do you know, I think this map may be taking us to the Kenway Mansion.
กับ กุบกับ
Kenway? The pirate?
กุบกับกุบกับกุบกับ
Master assassin and pirate, yes.
กุบกับกุบกับ
How much do you know about the Shroud of Eden?
กุบกับกุบ กับกุบ
It's said to heal the sick.
กับ
Popular myth is that it brings people back from the
สนใจ ไม่สนใจ ไม่สนใจเหมือนวิ่งเหมือนไม่มีคน
Here now.
อ้าว คุณอยู่ใต้การโจมตีเหรอ
It's said to heal the sick.
เอ้ย อยู่ อะไรก็คือ
Popular myth is that it brings people back from the dead,
พันธมิตรคุณ ถูกโจมตีอย่างนี้เห รอ
but the assassin records say that's not true. I've never heard of one being in London, though. Do you really think Edward Kenway could have found it?
เดี๋ยว
He traveled extensively, so it's possible.
เดี๋ยว
But if he did, he kept it a closely guarded secret.
I suppose patrolling is better than standing still.
I think this is it.
ฉันคิดว่าเป็นที่นี่
I think you're right. Look.
ไป
I'll be in the study. I don't want to be interrupted unless you have news of the lost notebook.
ฉันจะ เรียนที่ในนี้ ไม่ต้องมาตาม
That makes getting in a challenge.
You still intend to enter?
If this is a Templar stronghold, it won't get any easier.
คุณจะเข้าไป เหรอ
Don't worry.
แต่ไม่ต้อง กังวล
We'll stay well away from Miss Lucy. Shall we?
มิสลูซี่
Can you check over there?
เข้า
Of course.
ไปพวกมันเต็มเลยนะ พวกมันเต็มเลยนะเพื่อน เอาจริงนะ คุยกันอีก นานไหม ล็อก ล็อก Enter point เข้าทางอื่น มีจุดให้เข้าตั้งหลายจุด Enter point ไหนวะ ไหน Enter point ตั้งหลายจุดแต่ นี่เหรอ
That Fry woman is here!
เฮ้ย ยาก เจอกูเหรอ ฮะเอ้ย อุ้ย ไอ้ห่า มึงจะเก่งเกินไปแล้ว โอเคครับ ผล test ก็ ดีเยี่ยม การทำงานดี test ไว้แค่นี้ก่อน โดนมันฆ่า ตามรถไฟเสร็จก็โดนมันฆ่า เดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลัง ผล test ดี ครับ
Can you check over there?
นิ่งเงียบ การทำงานดีดีCPU ดี บอร์ดดีครับ ดีเยี่ยม สภาพสวยมากทั้งคู่ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวสินค้ากันเลยว่างามขนาดไหน นี่นะครับ Ryzen 5 3600 6 core 12 thread วิ่งกันแรงๆเลย ตอนนี้วิ่งอยู่ 3991 3592 3991.91 MAINBOARD B550M S2H BIOS เวอร์ชันล่าสุด Memory ใส่ไป 32 กิกนะครับ DDR4 แถวละ 16 กิก โอเค มาดูความสวยงามกันเถอะ ความสวยงามของสินค้านี้ งดงามจริงๆ นี่ 1660 Ti นะ สวยจัดๆใบนี้ สวยจัด น่าจะไม่มีรอยไม่ไรริ้วรอยอ่ะ ดีหมดนะครับ พอร์ตเพจอะไร NVMe SATA ฝาหลังครับ แรมครับ และต้องล้างหน้าสัมผัส CPU ให้เห็น รหัสสวยๆ เลขชัดๆ หน้ากระดองสวยๆกัน นี่ นี่ ทำงานดีเยี่ยมสภาพสวยมาก นี่นะครับตัวบอร์ด นี่ Ryzen 5 3600 สวยมาก รหัสนี้เลย เดี๋ยวให้เห็นรหัสก่อน 9 HY 0338000508 ครับ ขาสวยมากด้วยนะ นี่ ดูความงามของบอร์ด ดูความสวยงาม ทุกอนูอ่ะ ใบนี้งามมาก รหัสนี้เลย 20249A030007 นี่ 007 ด้วย เป็น Assassin เห็นไหม 007 สายลับ สายลับ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ เอารูปหน้าปกสวยๆกัน สำหรับคลิปนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ สินค้าดีมากเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ และทุกท่านที่มาซื้อสินค้า จากทางเว็บไซต์นะครับ ขอบคุณมากครับ